กว้างเลยจ้ะ อืม บ้านพี่เอียงกับพี่
ลัคกี้ครับ
ลักกี้แม่นบ่จ้ะเพิ่นบ่อยู่บ้านแม่นบ่จ้ะ
ครับ ครับก็อยู่รอบๆนั่นแหละครับ
อ๋อเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่แม่นบ่จ้ะหรือว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่ เอาคันเฮาเข้าไปเบิ่งสิก็ได้อยู่เด้เนาะ
ครับได้ครับเข้าไปเลยช่างอยู่อยู่ครับพี่
อ๋อช่าง
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็งานต่อไปนะครับเข้ามาตรวจงานนะครับที่อยู่ งานหลังคาครับเป็นงานของส่วนส่วนของโครงหลังคานะครับ อยู่ที่กุดสะครับอำเภอเอตำบลกุดสะบ้านกุดสะจังหวัดอุดรธานีครับไม่ไกลจากตัวเมืองครับเนี่ยเพราะพอดีเจอลูกค้าพอดีครับอยู่นะครับ
ป๊าป๊าสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับสวัสดีคนในเพจอันนี้
สวัสดีค่ะ
นี่ ครับก็เข้ามาดูงานนะครับตอนนี้งานเป็น ของส่วนหลังคาแล้วครับ หลังคาก็แป๊บเดียวครับทำอาทิตย์เดียวก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีเด็กเดี๋ยวสั่งแผ่นก็สั่งเรียบร้อยแล้วแผ่นหลังคาก็เดี๋ยวรอเขาผลิตส่งเข้ามาครับ เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะครับ หลังค่อนข้างใหญ่ครับหลังนี้เพราะว่าดูจำนวนเสา เยอะมากๆนะครับ ช่างหลังคาเข้าฝนก็จะตกครับเนี่ย ต้องรีบทำแข่งกับฝนนะครับ งานทำงานแข่งกับฝนเพราะว่างานหลังคาต้องใช้การเชื่อมต้องใช้ไฟฟ้านะครับถ้ามีฝนมีอะไรตกก็ต้องหยุดก่อนนะครับ ทำต่อไม่ได้เนาะเพราะมันต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าครับเป็นเหล็กด้วย เครื่องเชื่อมเครื่องอะไรนะครับ อยู่จำนวนเสาค่อนข้างเยอะมากนะครับ การหล่อเสาก็สวยงามครับเห็นไหมครับ เป็นเหลี่ยมเป็นมุมครับ ก็จะเข้ามาก็จะดูฉากนะครับเวลาเข้ามาตรวจเราก็จะดูฉาก พวกฉากเสาฉากอะไรนะครับเดินดูตามฉากตามอะไร เนี่ยถ้าฉากตรงฉากอะไรมันก็เห็นไหมครับ ตรงกันทุกเสานะครับ ฉากสองฝั่งนะครับเราก็มานั่งดูอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้สายตาคร่าวๆถ้าสายตามันแบบ คร่าวๆแล้วมันไม่ไม่ชัดเจนเราก็หาอาจจะหา เลเซอร์หาอะไรมาจับดูครับว่ามันตรงไหมครับ ตอนนี้ก็ใส่แผ่นเพจเป็นที่เรียบร้อยนะครับแผ่นเพจด้านบนอันนี้เขาจะเรียกว่าแผ่นเพจนะครับ ที่อยู่บนหัวเสา แผ่นเพจนะครับเอาไว้รองรับนะครับรองรับตัว เหล็กนะครับเห็นไหมครับ ตอนแรกเราจะติดแผ่นเพจแบบนี้ไปก่อนนะครับนี่แผ่นเพจ มาถึงช่างก็จะทำการติดแผ่นเพจนี้ซึ่งแผ่นเพจทุกแผ่นนะจะมีระดับเท่ากันทั้งหมดนะครับ แผ่นเพจทั้งหมดจะระดับเป็นระดับเดียวกันหมดครับ ด้านบนช่างก็จะใช้เลเซอร์ใช้อะไรยิงครับให้มันเท่ากันหมดนะครับ นี่แล้วก็แผ่นเพจจะเอาไว้รองรับนี่ครับตัวคานนี่ครับ ตัวหลังเอ่อตัวเหล็กเส้นนี้ครับเหล็กก็จะเชื่อมกันเห็นไหมครับ เอาไว้รองรับเหล็กอีกทีนึง มันก็จะเท่ากันทุก ทุกเสานะครับส่วนในส่วนหลังคานะ ระดับต้องเท่ากันเป๊ะๆนะครับไม่งั้นหลังคาเอียงนะครับหลังคาเอียงนี่ ซวยเลยครับถ้าหลังคาเอียง เนี่ยแผ่นเพจต้องเท่ากันครับระดับต้องเท่ากัน ทั้งหมดนะครับทุกเสาทุกเสาเลย ก็เหล็กนี่ครับเยอะมากครับเหล็กหลังคา จะใช้เป็นเหล็กตัว C นะครับตัวนี้ที่ทำหลังคานะครับเหล็กกล่องตัว C
ไม่ใช่ครับ
เหล็กตัว C ทำไมเขาเรียกว่าตัว C ก็เพราะอย่างนี้ครับ เพราะมันจะคล้ายตัว C เนี่ยถ้ามองเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นตัว C นะ ปึ๊บ เป็นเหมือนตัว C เลย เขาเลยเรียกว่าเหล็กตัว C ครับ
นี่เราจะเอาสิบตัวทีมาประกบกันแบบนี้
ใช่
เพิ่มความแข็งแรงหน่อยได้ไหม
เชื่อมใส่กันสองอันนี้ครับ อันนี้ก็เหล็กมาตรฐานครับ มีมอกนะครับ เหล็กส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราก็จะสั่งมาจากห้างนะครับเป็น Global House เป็น อ่าอะไรนะ Home Pro ครับเนี่ย
นี่ไง
ใช้เหล็กของห้าง
ประกบกัน
อ่าใช้เหล็กของห้างมาเลย ใช้เหล็กประกบกันสองตัวนี้ช่างกำลังเชื่อมกันอยู่
ไปดูช่างเชื่อมดิ
อันนี้เป็นเหล็กค่อนข้างใช้ยาวนะว่าบ้านมันหลังยาวไง เชื่อมเหล็ก เหล็กเส้นหนึ่งก็ยาวประมาณหกเมตรนะครับแต่ว่าบ้านมันยาวกว่าหกเมตรไง ก็เอาเหล็กมาเชื่อมต่อกันอีกทีนึง เวลาเชื่อมมันต้องเชื่อมมันตรงๆเลยนะครับถ้าเชื่อมมันได้ถ้าเชื่อมไม่ตรงเหล็กมันก็จะโก่งๆหน่อยเนี่ยต้องเชื่อมมันตรงๆหน่อย ก็จะมีเหล็กมีแปรมีอะไรครบครับ เห็นแบบนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับเสร็จนะครับช่างก็ทำครับ ก็ทำแข่งกับเวลาทำแข่งกับฝนนิดนึงครับฝนชอบตกไงช่วงนี้ ช่างก็ต้องเร่งมือนะครับไม่งั้นก็จะเสียเวลาไปอีกหลายวันนะฝนตกมันก็ไม่ได้ตกแป๊บเดียวครับตกนานเนี่ย ไอ้ที่ห่อห่อเสาอยู่นี่ก็คือเป็นห่อไว้ครับ ห่อ ในเสามันจะมีน้ำนี้ครับ ตอนเทปูนไปมันยังไม่แห้งสนิทครับ ก็ต้องห่อเสาไว้ก่อน หลังใหญ่ครับหลังนี้ใหญ่มากดูเสาเริ่มเลยเสาเยอะมากเลย ถ้ามองแบบนี้มันเหมือนเหมือนศาลาเลย <laughs> ถ้าบ้านไหนเห็นเสาเยอะเหมือนศาลานะครับคิดถึงศาลา ศาลามันจะเป็นเสาเยอะอย่างเงี้ยครับตอนที่มันยังไม่มีได้ก่อครับมันจะเหมือนศาลาเลย อันนี้ช่างหยุดหนึ่งคนนะครับ ช่างหยุดหนึ่งคนไปทำนาหรือเปล่าใช่ไหมพี่ช่างทำนาคนหนึ่งใช่ไหม ช่างหยุดหนึ่งคนใช่ไหม อย่าไม่ต้องห่วงครับมืออาชีพครับ ช่างบอกทำคนเดียวก็ยังได้เลยเนาะใช่ไหม <laughs> ทำคนเดียวก็ยังได้เลยแต่ว่าขอเวลาสามเดือนเลย ดูเหล็กดิใหญ่ไม่ใหญ่ดูใช้เหล็กดิกี่เส้นเลยเนี่ย เพียบ หลังนี้กี่เส้นนั้นร้อยแปดสิบหรือเปล่า ร้อยแปดสิบเส้นมันที่สั่งมา เหล็กที่นี้ก็จะทาสีนะครับกันสนิมนะครับ เนี่ยสีกันสนิมมันจะออกเป็นไงจริงๆสีเหล็กไม่ใช่สีนี้ แค่ทาเหล็กทาสีกันสนิมแล้วก็ตากให้มันแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ สีกันสนิมนี่ครับ ถังสีกันสนิมก็เป็นอย่างเงี้ย ที่เราสั่งมาสีกันสนิม เนี่ยมันจะเขียนว่า สีพื้นสีเทากันสนิมนะครับเป็นสีกันสนิม ก็ทาก่อนนะครับเราก็ตากให้มันแห้งไว้ก่อน วันหนึ่งก็น่าจะแห้งนะครับถ้าทาไว้มันแห้งเร็วอยู่ครับ อันนี้ช่างก็ทำการเอาเหล็กมาเชื่อมต่อกันครับ แค่เท่ากับตัวขนาดของบ้านเนี่ยบ้านมันยาวเหล็กมันยาวแค่หกเมตรเส้นหนึ่งครับ ถ้าบ้านยาวยี่สิบสามสิบเมตรก็ต้องต่อไปเรื่อยจนถึงนู่นนะครับ ลูกค้าก็บ้านอยู่แถวนี้ครับลูกค้า เขาก็แวะมาดูเรื่อยๆครับ หลังนี้เขาเป็นคนออกแบบลงแบบออกแบบเองนะครับลูกค้าทำแบบทำเองฝรั่งเขาทำเองนะครับคนนี้ ที่เขาทำเองออกแบบเองนะครับเขาเก่งเรื่องนี้ครับ ก็จะได้บ้านที่แบบ ที่เขาชอบ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะสร้างบ้านเขาจะ สร้างเพื่อใช้งานนะครับ สร้างบ้านเพื่อใช้งานจริงๆก็คือ ตรงไหนที่เขาใช้งานห้องทำงานห้องอะไรครับเขาจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างลงตัวมากเลยนะครับ บ้านของฝรั่งเขาจะจัดซักจัด จัดสัดส่วนต่างๆให้มันลงตัวมากๆเหมือนหลังเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูครับอยู่ท่าบ่อ ก็บ้านเนี่ยใช้งานได้แบบเอาไว้ใช้งานจริงๆครับ ไม่ได้เพื่อนอนอย่างเดียวนะครับ ใช้งานประโยชน์ที่เขาต้องการจริงๆ ก็เดี๋ยวรอดูหลังนี้ครับว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงครับ ก็สวยทุกหลังนั่นนะครับแต่มันอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวหลังหน้าไปชมหลังไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกนะครับหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตโครงหลังคาเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับช่างนิดๆหน่อยครับเดี๋ยววันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ